เตือนสติ คลิปต่อไปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจจะมีการใช้คำพูดที่หยาบคาย รุนแรง วิดีโอที่สร้างเพื่อความสนุก ไม่มีเจตนาไม่ดี อาจจะไม่มีสาระ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ้าวกูไม่ทันได้เข้าเลย กูเด้งมาก่อนเนี่ย <laughs> อะไรอีกวะ
กูกำลังบอกว่าเออประตูไหน
ไม่มันประตูหนึ่งเว้ย มันประตูแสง เมื่อกี้พี่รอยุ้ยเข้าประตูหนึ่งเว้ย
คือไม่ได้เข้าพี่
เออ ตรงนี้เดิน
โอ้ยไม่ตกแป๊บนึง โอเค
หาบันไดไม่เจอ
อยู่ที่เดิมอะเพิ่มเติมโอโจ้ด้วย
เจอ
บนสู่กุลาสวยมากเลยแก
และแก และพวกแกหายไปไหนเนี่ย
อยู่บันไดแล้วค่ะอยู่ข้างบนแล้วค่ะ
ก็มาขึ้นเหรอ แต่ตัวนี้หาผีเสื้อ
ผีเสื้อ
อีกแล้วเหรอ
อืม
ทำไมไม่หาพวกผีกางเกงว่าหาแต่ผีเสื้อวะ
อืมอืม
อืมไม่ต้องอวดว่าอร่อย
อืม
หิวอยู่ด้วย
แกผีเสื้อเต็มเลยเนี่ย จับตัวหนึ่ง
อัด อัด
จับไม่ได้แต่มันต้องเป็นผีเสื้อตัวสีขาวเอาว่าพี่
อัด อัด อัดหอนเหรอ
ไม่ได้หอน
อ๋อ
อยู่ไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้ว่ะ
หาผีเสื้อวิ่งต้องวิ่งหาแล้วรอบเนี้ยเราต้องวิ่งหาแล้วรอบ
ใครอยู่วะเนี่ย
โอ้โห แมป
อุ้ยสวยอ่ะ
โคตรใหญ่เลย และข้างซ้ายนั่นคืออะไรอัด
เออตรงนี้มีผี
ปะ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 
เออเราต้องหาผีเสื้อแถวๆเนี้ย
คงไม่สนใจหรอกไอ้ผีตัวนั้นปะ
ใช่
ตัวที่เราเคยเจอกันที่โรงเรียน
ใช่ แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่กว่า สิบห้าล้านเท่าได้
กูเราต้องหาผีเสื้อ
หาผีเสื้อเหรอ เป็นไปได้ไหมว่ากุญแจจะอยู่ใกล้กับประตูอ้าว
ที่ลองเดินไป
มันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวนะ แล้วเพลงก็ดับ อ๋อ บนลูป โอเค ต้องหาผีเสื้อสีเขียวก่อน
อืม อืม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 
เป็นอะไรอยู่ ใจเย็นอย่าเพิ่งกลายร่างดิ
ดูอยู่อยู่กันนั้นตอนใต้ต้นซากุระแล้วอะหวานเสน่ห์กันแล้ว
แต่ที่บอกนะว่าตรงเนี้ยมันใหญ่มาก แมปใหญ่มาก
มองไม่เห็น
มีมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจ
อาจอาจพี่ว่าพี่เจอว่ะอาจพี่ว่าพี่เจอว่ะ
ถ้าเกิดมันสีสว่างสีขาวนั่นแหละผีเสื้อสปิริต
ไม่พี่มองไม่เห็นน่ะ
เจอ พี่เออพี่เจออ่ะพี่เจอ พ่เจอแล้ว
โอเคี
กูมองไม่เห็นทางอ่ะ
งั้นพี่มาเจอที่ต้นซากุระ
พี่เจอแต่พี่อยากสำรวจว่ะ
อย่าพี่อย่าสำรวจมากเดี๋ยวมันมาฆ่าพี่นะพี่อย่ารู้เลย
เฮ้ย
ยังไงอ่ะมองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
เขา เฮ้ยเขาลอยกระทงกันด้วยว่ะ
อยู่ไหนมารับกูก่อนให้กูเห็นด้วย
อยู่ต้นซากุระ
<laughs> มันมีหลายต้นนะ
แล้วนันอยู่ไหนแล้วเฮ้ย
ก็ต้นใหญ่อะ
อ๋อ
แล้วนันอยู่ต้นซากุระแต่ว่าพี่อยู่อยู่ไหน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันใช่ป่ะ
กูจีกันอยู่เนี่ย
โอเคพี่หมีเจอเจอผีเสื้อยัง
สิงร่างแล้วอุ๊ย
ตามองตา
พี่บี
สายตากระจกมองกัน <laughs> สึกเสียวซ่านหัวใจ
ได้
เจอผีเสื้อยังพี่
เงยนะ ยังคอหักนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ยก็คอหักหรอก
อันไหน
อะไรอยู่เนี่ย
อันไหนว่าเจออยู่แล้ววะ
หักด้วยแล้วกันกูอืม
นั้นใส่ชุดอีกแบบนึง
พี่เอง
ปะปะปะเข้าประตู
สรุปเจอผีเสื้อยังไงพี่
เดี๋ยว
เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
มองไม่เห็นทาง
ตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา ทุกคนเห็นไอ้สีเขียวไหมพี่ถามก่อน เห็นไหม
เห็น
อ่านั่นแหละเดินมาเลย
เห็นแต่มองไม่เห็นทางอ่ะรอแป๊บนึง
ไม่เดินตรงไปเรื่อยเลย ตรงไปเรื่อยเลยมันเป็นภูเขา อืม
มองไม่เห็นอะไฟมันไม่เปิดให้อยู่เลยอ่ะ
ไม่เว้ย มันเป็นภูเขาตลิ่งชัน เอ้ย พื้นที่ชัน
ที
อ้าว่
ค่ะ
ประตูเปิดได้แล้ว
เย่ปะ
อ่ะอ่ะโอ้แม่งเข้ามาแล้ว
อุ้ย ที่สีแดงไม่น่ากลัวเลยน่ากลัวเลย
รอ
ต้องขึ้นที่ต้นซากุระ
เหมือนกุ้งส่อง
รอดูคนกรีดนะกูจังหวะเนี้ย
เราไปทางไหนอะ
ทุกคนแม่งแยกทางกัน
เอ้ยไปทาง
ทางนี้เห
หมดเลยตอนนี้
ที่ทางตัน
รอพี่หมี
ไปทางที่ทางตัน
เฮ้ยทุกคน
นี่เหรอ
ทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะอุ้ยไข่มันเนี่ยยุ้ยใช่ปะโอเคยุ้ยตามพี่มามาเพื่อนพี่หน่อย
พี่หมีปะ
ใช่พี่เองพี่เองพี่เอง
เดินตามว่าเดินตามเข้ามา
เต
โอ้โหไฟ
เดี๋ยว
งตามเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เพิ่งเปิด
ตามมาวิ่งนำเข้าไปแล้ว
ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ
ไม่เดิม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 
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้า
ไอ้ตรงสามแยกเมื่อกี้พี่เลี้ยวขวา
เปล่าเปล่าหมายหมายถึงพี่หมีอ่ะสอง
ใช่ไงอยู่
ไม่ตัด
คนอะอยู่
หมีมันกลับมาที่เดิม
ข้างหน้าไง เนี่ยเดินตายพวกสองคนข้างหน้าเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะน้อง
ยุ้ยพี่รู้เว้ยว่ายุ้ยเป็นคนที่มีจิตแข็งที่สุดในดิสด้วยเข้าไปเลยยุ้ย
<laughs> น้องตลก
<laughs>
ไม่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 ไอ้อันนี้แปลว่าล้อเลียนล้อเลียน
<laughs> กูรู้ อ้า
หวัดดีแม่สาวน้อยไม่ต้องกลัวนะ
<laughs>
<laughs> ทุกคนหัวใจวายหมดแล้วเหรอใจเย็นนะ
มาเล่ากูก่อนกูกลัวมันเดิน
เออเดินตามมาสิ
โอ้ยมา รอกูด้วย ไหนอ่ะ
เออเดินตามมา
กูไหน <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
เออ
ยุ้ยพี่ยืนรอยุ้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ย
สีทางแยกอะอยู่ไหนมองไม่เห็น
เอา ยุยยุยหายไปแล้ว
เออ พี่ยืนรอยุ้ยอยู่เนี่ยเออ
มองไม่เห็น
ยุย
เมื่อกี้ยูจะบอกเลยให้ว่ายูเปิดประตูไปเจอนั่นนะ
เอาประตูเปิดได้เหรอ
แค่เปิดได้แล้วยูไปเจอมันยืนอยู่
โอเคเตงดีมากเตงล่อไว้ให้เขา
ว้า
อะไรวะอะไรแบบ
ทำดีมากเตงเขาไม่เคยรักเตง
เมื่อ
เมื่อกี้
ขนาดนี้มาก่อน
ไม่แต่มันไม่มีแผนที่เลยเหรอ
เมื่อกี้อะไรแบบเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรแบบ
เมื่อกี้ต้องต้องอยู่หลังตาแล้วโอ้ย
เมื่อกี้อะไรแบบ
เฮ้ยแต่มันเดินเร็วกว่า
ขอโทษเลย ขอโทษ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 จริงๆขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เขาไม่เคยไม่เคยรักใครขนาดนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวนะแล้ว
ล่อผีมาหาเนี่ยแล้วก็ตาย
แล้วนันฮะโอ้โอเคอยู่ครบกูตกใจลองถามให้นันอยู่ไหนวะ
ตายไงมีคนล่อมาให้
ขอโทษเลยขอโทษขอโทษ
แม่งมาหากูเว้ยมาหากูจริงๆด้วย ใครตายวะ
นั่นเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ใช่
กูสิงด้วยแล้วกัน
อยู่ตรงนี้
<laughs> เอาดิมึงเข้ามามึง triple kill อะกูบอกเลย
แสดงว่ามันมาตรงนี้ได้
เอ้าทุกคนผมเจอประตูแล้ว
เอา
มาแล้วมันก็กลับไปอ่ะแต่เราไม่มีแผนที่อ่ะไม่สำรวจกันก่อนเหรอ
เออ ไม่ไร
เอ้ยผมเจอประตูแล้วพี่เดินกลับมาเดินกลับมาอีกทางนึง
พี่เชื่อเว้ยถ้าเราอยู่ด้วยกันมันจะรวมเป็นหนึ่ง
ทำไมเราไม่เดินสำรวจกันก่อนอ่ะ
ไออัดอัดกูถามก่อนใช่ปะ
ผมเจอประตูแล้ว
ใช่ประตูที่ไอยุ้ยเปิดเจอผีปะ
กลับมา ที่อยู่ตรงกลางเลยพี่ เดินตรงไปเลยเราก็เจอเลย
โอ้
ใช่เหรอเฮ้ยแล้ว
เออตรงนี้ไง
อย่าไปทางนี้ยุ้ยบ้างพี่ได้ปะยุ้ยว่างปะ
ไม่
<laughs> อะไรวะ
โอ้
อาริกาโตโกไซมัส
อะไรวะ มีความรักสังหรณ์ใจใจแปลกๆวะกูอยู่
โอ้ย แสดงว่าเราต้องวิ่งอีก
ไม่มีที่มุมอ่ะกูไม่มีมุมอ่ะกูหาที่มุมก่อน
เอาเชี่ยทางตัน
อัดอยู่ไปมุมกับพี่ดีกว่าไหม
จ๊ะเอ๋
รู้สึกลางสังหรณ์แปลกๆรู้สึกลางลางสังหรณ์
งั้นไปทางขวาไปทางขวาทางขวา
เออเมื่อกี้ทางทางขวาเลยไม่ได้ไปเนี่ยเว้ยแต่
มันซ้ายอะ
ใช่เมื่อกี้เราวิ่งนะ
จริงนะ
พี่ม
สุดท้าย
ี
สุดท้ายต้องเข้าเขาวงกตตรงนั้นเว้ยเอาจริงพี่ว่า
ตรงนั้นไม่ใช่เขาวงกตพี่ไปสุด
ทางเนี้ย
เออตอนนี้เราไม่ได้ไปอยู่ไปดูดิมีอะไร
ทุกคนเดินตามหลังมาปะเนี่ยโอเคนันเดินตามมาคนเดียว
ไม่ไม่ไม่เดินตามหลังพี่หมีอยู่
เอ้าพี่หมีไปไหนอะ
อยู่หลังมึงเนี่ย
เฮ้ยผีเสื้อผีอีกแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาคนที่นำหน้าใครเนี่ยอุ้ยตกใจ
เฮ้ยยุ้ย ประตูเปิดได้หมดเลยป่ะยุ้ย
เฮ้ย
ว่า
ไม่พี่หาผีเสื้อหาผีเสื้อ
ต้องหาในห้องพวกนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเชี่ยผีเสื้อ
เฮ้ยยุอัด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 
โอ้ชิบหาย ปิดประตูปิดประตู
หลอดไฟ
ไอ้ อะไร
<laughs>
จะบอกว่าไอ้ตรงไอ้ตรงที่ผีอยู่คือตรงที่ผีเสื้อ
ใช่เราต้องไปหาตรงนั้นเว้ยเปิดทุกประตูเลยเผื่อเจอ
โอเคนันนันไปอยู่ตรงหน้าประตูนั้นเลยพี่ยุ้ยก็ไปอยู่เดี๋ยวผมกับพี่หมีเดินไป
จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนอ๋อเนี่ย
ตู้ไหนไปทางไหนคุยอยู่กันนั้นด้วย
โอเค ไปไปอยู่กับนันพี่หมี
โอเคทุกคนสรุปพี่เจอละ
มากับผมพี่
เราเจอทางออกแล้วเว้ย แต่ว่าเราต้องไปหากุญแจ โอเคไหม
ไม่หาผีเสื้อตรงห้องผีอะพี่หมีไปกับผม
สู้ๆกูอยู่กับนั้นเนี่ยแหละ
อัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหัวยุยเพราะฉะนั้นดีแล้ว
พี่หมีอย่าบอกนะว่าพี่เข้าไปแล้ว
ยืนซอยกันทำไม
ไม่ไม่ไม่พี่คิดว่าพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเหมือนกับยุยและนันพี่จะอยู่นี่ไว้อาจไปหากุญแจคนเดียว
ไม่ไม่พี่ต้องไป
ไอ้เหี้ย
<laughs> ได้ ถ้ากูมาหล่อนต้องตามมาทั้งหมดอย่าอยู่ชิดขอบคนละขอบสิ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่เออสองคนนั้นให้เดี๋ยวหัวใจวายขึ้นมาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูก็วายด้วยอ่ะมาตามมา
ไม่ให้ใครอยู่
กูสิงด้วย
ไม่ต้องตามไปอยู่กับอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมไปคนเดียวก็ได้พี่พี่ก็ไปอยู่
โอเคโอเคได้ได้ได้
ได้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 
อยู่มุมเนี่ยแหละ
อบอุ่น
ไม่ได้ดิพี่ถ่ายคลิปอยู่พี่ต้องกล้าหาญสิ
ไม่ความกล้าหาญกูมีน้อย
ยัง
ได้ได้
คืออย่างน้อยก็แบบอย่างน้อยยังเป็น
ไม่ต้องมาชิดมุมได้ไหมคนละมุมได้ไหมนั่น
คนที่ป๊อต
มันอยู่กันสองคนมันจะทะเลาะกันได้เลยดูดิ
ผมเห็นผีเสื้อแล้วเมื่อกี้มันสว่างอยู่
แปลว่า
มาค่ะเราจะมาเอ
เราต้องเดินเราเดินตรงไปอ่ะพี่เราต้องไปทางซ้ายเอ้ยต้องไปทางขวาพี่
เอฟเคกันเถอะ
เมื่อกี้เองไปทางไหนอะตายที่ถามก่อน
เออไปทางซ้าย
ความรู้สึกว่า
พี่บอกนะอัดถ้าเกิดมีใครเจอผีก็ให้วิ่งใส่ทางตันอัดอัดรีบถอยเลยอัดทางตัน อัดตรงไปไหมตรงไปไหมตรงไปไหม
พี่เรายอมเสี่ยงดีกว่า
ไม่คือแบบถ้าเขามาปุ๊บเราจะได้วิ่งออกเลย
อัดถอยก่อนอัดถอยก่อนอัดถอยก่อนพี่ได้ยินเสียงมัน
อยากอยู่ตามห้องอ่ะ
พี่หมีมันหัวเราะแล้วมันเจอแล้วพี่เจอกับพี่หมี
เอ้า
เฮ้ยพี่หมีหากุญแจสองห้องนี้ด้วย
กูเจอแล้วอัดกูเจอแล้วกูเจอแล้วอัด
เจอมาพี่
แม่กูเจอผีกูเจอผี
พี่หมีพี่หมี พี่หมีหาคือสองกุญแจสองกุญแจ
ตายอีกแล้ว
ฮะส่งกุญแจเลยเหรอ
หมีใช่เห็นจำประตูข้างๆประตูเขียวได้ไหมมันจะมีประตูหนึ่งล็อกอยู่อะเราต้องเปิดเว้ยพี่
ว่า ตอนนึงพี่ขอให้ผีพี่ขอให้ผีไปก่อนมีใครเจอแผนที่ไหมตามแมปอะไรพี่ว่าต้องมีแผนที่ว่ะ
ต้องสำรวจพี่ แบบนี้ไม่มีแผนที่พี่
พี่ขอสำรวจแป๊บ
ไอ้พี่แผนที่
ต้องมีไว้อัดพี่ว่าต้องอยู่ตามลงในห้องพยาบาลอ่ะอ่ะประตูนู้นจะไม่สำรวจเอออัดดูดิมีอะไรบ้างตรงนั้นอ่ะ
ผมสำรวจแล้ว
อัดงั้นแปล
อยู่
หานั้น
ว่าเราต้องไปทางซ้ายเว้ย
หน้าประตูเขียวเพราะว่ากลัวหลงทาง
อัดเองอยู่ในเขาวงกตใช่ไหมเนี่ยถามจริง
ยังไม่ได้อยู่
กำลังวิ่งกลับไปหานั้นด้วยความเร็วสูง
แล้วไม่จะมาช่วยกันหากุญแจก่อนเหรอ
คุยหา
<laughs> หาได้แค่นี้
ที่ลองตามหาแถวตรงแถววงกตดิ
อ่ะจ้ะ
มีห้องไม่ใช่หรอ
ทำไมแถวนี้
จ้ะไม่
แถวประตูเขียวมันจะมีเสียงอะไรแปลกๆด้วยเหรอเสียงเหมือนคนเดินล่ามโซ่
หามาด้วยนะคุณยายสองอัน
ไม่ไม่มันเป็นไม่ได้เป็นแบบแผนที่ใกล้กันมั้งแล้วแบบเอฟเฟกต์เสียงมันเข้าไปใกล้เออชิดกำแพงอะไรเงี้ย
อืมได้ยินชัดเจนเลยผีผ่านแถวนี้บ่อยมาก
ใช่ใช่
คุยนอนแล้ว
มันหัวเราะว่ามันเจอ
คนจงได้ยินเสียงพัดลมเราซะ
ตอนนี้พี่หมีเจอแผนที่ยัง
เจอเจอเจอ
ว่า
เจอเจอ
เจอมันใช่ไหม
กูเจอผีหลอกเต็มเลย
แต่
ใช่
เพลง
ว่าต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาดิ
ไง อยู่ข้างหูเลย
ไม่แปลว่าเราต้องทะลุสี่แยกนี้ไปก่อนเว้ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกใหญ่โอเคปะ
โอเคได้พี่ตอนนี้
รู้แมปได้ไหมเนี่ย
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเราเดินแล้วเราบักไปอีก
ผมอยู่ตรงนี้
ทะลุแมป
ทางนึงแล้วผีมาเดินมาพอดีเราจะเป็นยังไง
โว้
ไม่น่า
วไอ้ เออ
อามาจะวิ่งเข้าห้องอันดับแรกไว้ก่อน
ไม่เว้ยเมื่อกี้พี่วิ่งไปเลยเว้ยแล้ววิ่งวิ่งตามพี่เว้ยพี่จะอุทานว่าอะไรดีกูยังคิดไม่ออกเลยเมื่อกี้ <laughs> พี่ขอโทษอ่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วโดนจริงด้วย
งั้นแปลว่าทางขวาก็ตัน
มันกดเอฟเฟกต์ยังไงอะ
งั้นก็เราตรงไปแล้วขวาได้ไหม ได้แหละ ตอบกูที
ไอ้
ไอ้ผีก็เดินตามชิบหายเลยนะ เมื่อไหร่จะเจอ
ได้เอาพิมพ์เล่นแล้ว
มาช่วยกันหาสิโว้ย
ไม่ช่วย
เนี่ยถ้าวิ่งกันสี่คนอย่างน้อยมันก็ใจดีเว้ย ไปสามศพแล้ว
กูวิ่งตรงแล้ว โอ้
ห้าศพแล้วควาดคิวแล้วอีก
Triple kill
เชี่ยอ่ะพี่ว่ามันได้มีกุญแจในเขาวงกต
มันวิ่งไวนะ
พี่ว่านะ ยูอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปรอมาก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่เข้ามาเว้ยกูรอเล่นไปเหอะถอย เรียบร้อย
โอ้ย มันไม่ได้ตกใจแล้วอะมันหายกลัวตกใจไปแล้วอะ ประตูเขียวพี่
แล้ว <laughs> พี่หมีโดนไอ้เหี้ย
เห็นผีติดบั๊ก
มีใคร score kill ผีไหมไม่ได้คิวหรอปะ
เห็นผีติดบั๊กพี่
จริงปะ
ผีติดบั๊ก
เฮ้ยผีติบักจริงดิ
บั๊กอยู่ตรงนั้นอะ
เอาจริงดิอ้าวสบายกูแล้ว
จริง
สบายกูแล้ว อ่ะชิลสิเงี้ยชิลสิผีบักอะ มันจะบักอยู่ปะยุ้ย
เออประตูมัน บั๊กบั๊กอยู่อยู่อยู่
ฝากฆ่าทุกคน
โอเคโอเค
ติดบั๊กแบบน่าเกลียดมากเลย
เออดีผีบัก
เดินแล้ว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 
ชิบหายแล้ว
ว้า
ชิบหายแล้วผีบัก อาจพี่ว่านะ
ไปอยู่กับยุยอยู่กับยุยอยู่กับยุยยุยรอด
อ้า ในบอกอยู่กับยุยวะ ขี้สัตว์เลย
ตอนแรกว่าคิดว่าอยู่ยุยก็ถอยไปไง
เอาสิ
แยกขวายัง
แยกขวาแล้วขวาก็ตัน ซ้ายก็ตัน
เมื่อกี้มันเจอกู
นั่น
ไอ้นี่ก็ตัน
ก็ไม่มีเราจะเหลืออะไร
เหลืออะไร เหลืออะไร
โอ๊ยแล้วทำไมกูโดนล่ะ
เอาไงให้เป็นลุยด้วยไหม
มาได้นั่นพี่เชื่อเว้ยมันต้องมาสี่ มาสี่ สี่แม่งเอ้ยอัด มึงทำกูเสียวบ้าเมื่อกี้
Two hours later.
เมลลี่พี่รออยู่
เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
เอาจริงดิ
เออตรงกลางตรงกลางแค่เราไม่เห็นเฉยๆ
กุญแจไม่ให้กุญแจเรืองแสงมันกุญแจธรรมดาใช่ไหม
กุญแจธรรมดากุญแจธรรมดาเจอแล้ว
เออ
โอ้โหกูก็ว่า
อัดมาเลยพวกเรากำลังทำงานฉลองวีรบุรุษอยู่ มาจัดงาน
ยุย
เปิด
ให้อัดเร็ว
ไม่ได้เดินไปไหนเลย
เออ
<laughs> ยุยนั่งดูแก้ไขให้
แล้วก็ให้ เอ็ม วี พี ผีด้วยแม่งฆ่าไปหลายศพเหลือเกิน แม่ง
ใช่เมื่อกี้นี่โดนผีฆ่าตายไปรอบหนึ่ง
<laughs> คุ้มค่าไปละ
อ้าว
ก็โดนไปสามรอบแล้วอะ
อ่ะดูดิมีสาวสวยรออยู่ตั้งสามคนเลยนะ ผมสีทองแม่งอย่างฝาแฝดแฝดสามอ่ะ
เอา
อย่าแย่งกันเปิดสิเว้ย
ไม่
เงินเปิดพี่
ยุยยุยขอไม่ไปแล้ว
<laughs> นันนันเมื่อกี้นันวิ่งนำหน้าเลยไม่ใช่เหรอ
อืม
<laughs> เมื่อกี้นันวิ่งนำหน้าเลยไม่ใช่เหรอ
เจอผีอะไรถอยหลังมูนวอล์ก
พี่ก็บอกซะเร็วเลยพี่
เมื่อกี้เจอปุ๊บเออ moonwalk เลยแล้วก็ส่งอาร์ตไป
มันมืดเกินไปอ่ะนั้นกูไม่ไปแล้วกันนะ
ไปนี่นี่คือกูต้องไปอีกแล้วใช่ไหม
มืดแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะไม่ก็อยากจะไปอ่ะ
นี่มองเห็นแต่กำแพง
นี่มองไม่เห็นอะไรเลยผีเดินไปแล้วนะ
เอา
เดินไปทางพวกพี่หมีอ่ะ
เอา เจอใจผีเสื้อแล้ว ชิบหายเดี๋ยวทุกคนไอ้พี่ผีสองตัว
อ่ะพี่มองไม่เห็นอ่ะอยู่ไหน
เฮ้ยพี่พี่
อัดหนีอัดหนีอัดหนี
ไอ้สัตว์
อัดหนีกูเจอกุญแจแล้วอัด
มองไม่เห็น
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูเจอกุญแจแล้วแต่ spell กูหมด spell กูหมดผีมาแล้วปิดประตูหนีเรียบร้อย
ไปมากกว่านี้ไม่ได้อะ คือไปมากกว่านี้ไม่ได้อะตอนที่ไปปุ๊บอะคือไม่เห็นไอ้อัดเลยอะ
เฮ้ย จบสักที
พี่ยุยจะไปเว้ยแต่แบบมันมองไม่เห็นเลยมันมืดเกินไปอะ
ไปจบ chapter สามเพียงแค่นี้
เฮ้ย chapter ที่สองที่สาม
กูนึกว่าหมดแล้ว
ไปอันนี้น่ากลัวพี่ยุยบอกไว้อันนี้อันนี้น่ากลัวกว่า
อู้